สีมงคลคนเกิดวันพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นสีอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังต้องการสีที่เป็นมงคล สีที่นำโชคนำเรื่องดีๆมาให้กับคุณในช่วงนี้ คุณจะนำไปใช้กับสีของเสื้อผ้าก็ได้ หรือสีของเครื่องประดับก็ดีนะครับ จะเป็นพวกหมวกกระเป๋ารองเท้าแว่นตาผ้าเช็ดหน้า หรือผ้าพันคอใช้ได้ทั้งนั้น อะไรก็ได้ที่มันมีสีแล้วคุณก็สามารถพกติดตัวไปได้ในทุกๆวัน คุณจะเลือกเอาสีใดสีหนึ่งที่ผมจะเปิดนี้ไปใช้ หรือคุณจะ mix and match เอาทุกๆสีหรือเอาแค่บางสีมาจับคู่ค้าเคล้าผสมผสานกัน ก็ย่อมได้เช่นกันนะครับ มาดูกัน สีมงคลสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีในสัปดาห์นี้ สีแรกคือสีส้มนะครับ สีส้มแสดๆหน่อยนะ ส้มอมแดงๆนี่แหละ แล้วก็สีฟ้านะครับ สีส้ม สีฟ้า และสีเหลืองครับ อ่า มีให้เลือกสามสีเลยนะครับ ส้ม ฟ้า เหลือง ส้ม ฟ้า เหลือง ลองไปใช้ดูนะครับ ก็ขอโชคดีกันนะฮะ